จุดเริ่มต้นของการที่ทำให้อาจารย์ได้รู้จักกับหลวงปู่ศิลาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่มีเหตุการณ์อะไรที่พาไปเจอกัน
ถ้าย้อนไป อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นเซียนพระเด็กอยู่ครับตอนนั้นเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ก็มีพระอาจารย์องค์หนึ่งท่านชื่อว่าพระอาจารย์เขียว
ครับ
ท่านก็เป็นเป็นแบบสหธรรมิกไปมาหาสู่กับหลวงปู่แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ติดตามท่านไปครับก็ไปเห็นคือผมไปเห็นหลวงปู่ศิลาภาพแรกนะอันนี้ก็ขอขมาครูบาอาจารย์เลย
ครับ
ผมว่าท่านอาจจะไม่เต็มบ้านเราเรียกว่า
วันแรกที่เห็น
วันแรกที่เห็น
อ่ารู้สึกอย่างนั้น
คิดว่าท่านวิปลาส
อ๋อ
ครับเพราะว่าท่านจะมีบุคลิกก็คือเป็นพระผู้เฒ่า
ครับ
อยู่กุฏิเล็กๆเป็นกุฏิไม้เล็กๆเลยครับ
อืม
โทรมมากหลังคานี่รั่วแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม แล้วอยู่ที่ป่าช้าด้วยใช่ไหม
ออยู่ที่วัด
อ๋อตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่ได้ไปอยู่ป่าช้า
ธาตุประทับ